ปริศนา
ฟ้า สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม peekung Channel นะฮะแล้ววันนี้เราจะมาทดสอบความรู้กันนะฮะ เกี่ยวกับ ช่างมันเถอะรีบเล่นเดี๋ยวก่อนที่จะหมดเวลา ปกติสีซอให้ใครฟัง เอ้า ก็ให้คนฟัง พระอภัย เป่าปี่ให้ใครฟัง พระอภัย พระอภัย พระอภัยมณี เป่าให้ใครวะ เป่าปี่เป่าคุย ใครทักมา ไป พระอภัยมณีเป่าปี่ให้ไก่ฟ้าฟังมั้ง เป่าปี่ให้ผีเสื้อสมุทรอ่ะ กูไม่น่าโง่ กูคิดทำไมตั้งนานวะเนี่ย ปกติ อภัย ใช้มือ พระอภัยใช้มือข้างไหนจับ ปี่ ใช้สองข้างปะ แง่ผมฉลาดเลยเรื่องวรรณคดี พระอภัย เป่าปี่มอญหรือปี่ชวา ปีบี ปีแปกอ ปีอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะ ผิดเลยไหม ถังขยะมูลฝอย ถังขยะรีไซเคิล ถังขยะมีพิษ กระป๋องโค้ก เปล่า ต้องทิ้งลงถังไหน กระป๋องโค้กเปล่า ขยะ รีไซเคิล ถังขยะมูลฝอย ถังขยะรีไซเคิล ถังขยะมีพิษ เปลือกกล้วยต้องทิ้งลงถังขยะอะไร ถังขยะมูลหมอย เอ้ย มูลฝอยนะฮะ ผักส ไป นะ อ๋อ ผักขมที่ป๊อปอายชอบกินคือผักอะไร ผักขม เอ้า ไม่น่าเกิดจังหวัด หนองคาย โธ่ เอาละฮะ วันนี้เราได้แค่3กันนะฮะ เราก็ อาจจะมา เล่นให้ดูกันใหม่นะฮะ คลิปหน้า แล้วเจอกัน see you again to next time goodbye.